สุดทน มิ้นท์นวินดาเจอแฟนคลับโรคจิตตามติดทุกสถานที่เช็คอิน เจอแฟนคลับแบบนี้เห็นทีจะไม่ไหวนางร้ายหน้าสวยหุ่นดีมิ้นท์นวินดาออกมาแชร์พฤติกรรมของแฟนคลับโรคจิตกับความลับของซุปตาร์ที่มักจะตามเธอไปทุกสถานที่เช็คอินว่า แม้จะไม่ได้เช็คอินแค่ลงรูปถ่ายกับเพื่อนยังสามารถเดาออกและตามมาเจอบางสถานที่คนทั่วไปไม่น่าจะบังเอิญเจอกันได้แต่แฟนคลับคนนี้จะตามมาจนเจอบางครั้งมาคนเดียวบางครั้งมากันหลายคนโดยพฤติกรรมที่มิ้นเจอเขาจะขอเข้ามาทักทายขอถ่ายรูปหรือมายืนมองเฉยๆทำเอาหลอนอยู่เหมือนกันหลังจากเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเข้ามิ้นต้องใช้วิธีลงรูปย้อนหลังแทน สาวมิ้นยังแชร์ต่ออีกด้วยค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่แค่มิ้นเท่านั้นที่เจอดาราผู้หญิงหลายคนก็เคยเจอเช่นเดียวกันแต่ที่เจอหนักสุดเลยคือเพื่อนของมิ้นถูกถ่ายใต้กระโปรงพอถูกจับได้มิ้นไปที่สถานีตำรวจทันทีและพบว่าโรคจิตคนนั้นแอบถ่ายนักแสดงหญิงอีกหลายคนเก็บไว้เป็นโฟลเดอร์หนึ่งในนั้นมีชื่อโฟลเดอร์ของสาวมิ้นด้วยจากเหตุการณ์ที่เจอนี้ทำให้มิ้นระวังตัวมากขึ้นเวลาขึ้นลงบันไดจะไม่อยู่ตรงมุมรู้สึกไม่ดีต่อการถูกคุกคามทางเพศแบบนี้